สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันสงกรานต์ครับ เริ่มวันสงกรานต์ 13 เมษายนครับ แต่คงไม่ค่อยมีคนสาดน้ำนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ ลดเขาเรียกลดอะไรลดความเสี่ยงเนาะเต็มที่คงอาจจะเป็นรดน้ำดำหัวนะครับญาติผู้ยงญาติผู้ใหญ่ เนาะส่งน้ำพระ ฮานอยปกติเมื่อวาน 8 เด้งบนล่างครับ เจาะไม่มา 88 มาเบิ้ล 88 เลย เมื่อวาน 35888 ครับ วันนี้เด่นสุดอะไรเอ่ยสักครู่นะ เด่นสุด 3ครับชอบ 3 ครับชอบ 3รอง 6 ครับ ใครชอบแนวทางผมและไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับผมขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ หน้าเบิ้ลต่อครับ สัญญาณเบิ้ลต่อ มีความน่าจะเป็นที่จะเบิ้ลต่อได้เลย33 35 36 33 35 36 37แล้วก็8อะไรดี86 86 76 7อ๋อผมดูแป๊บนึงครับ78 68 67 68 67แล้วกัน100 มัด 6ครับ100 มัด 6นี่83หายอ๋อ ขอประทานโทษครับ68ฮะ100 มัด 6ครับ633 6 63 635 636 637 683 668 688ครับได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ 17 นาฬิกาไอ้ขอประทานโทษครับเบอร์แล้ว 18 นาฬิกา 30 นาทีมาลุ้นกันเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ